ฝรั่งต่างชาติทำไมเป็นแบบนี้นิสัยแย่มาก แย่สุดๆนะคะ คุยกันทางออนไลน์ รักกันชอบกันบอกรักเราตลอด แต่พอเข้ามาเจอเรามาเดทกันในชีวิตจริง1 เดือน2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก็ว่าไป พอวันหนึ่งที่เขากลับไปแล้วเขาก็เปลี่ยนไปหายไปเลยหรือบางคนเขาก็ไม่ติดต่อกลับมาเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้น คือพิมพ์บอกก่อนนะคะว่าการเจอกันทางออนไลน์เขาอาจจะรักเขาอาจจะชอบคุณจริง ๆ แต่วันหนึ่งที่มาเจอกันในชีวิตจริง คุณเข้าใจคำว่าเคมีเขาหากันไหม บางคนนะมาเจอกันปุ๊บไม่ถูกชะตากันไม่ชอบหน้ากันก็มี ดังนั้นเวลาที่เขามาหาเรานะคะ คุณอย่าคาดหวังว่าเขามาแล้วเขาต้อง fall in love เรานะคะ เพราะมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอ วันหนึ่งที่เขามาเจอเรา เราอาจจะไม่ได้ชอบเขาเขาอาจจะไม่ชอบเรา แต่เพื่อรักษามารยาทเขาก็อาจจะคุยกับคุณต่อไป แต่วันหนึ่งที่กลับไปก็คือทางใครทางมัน นั่นมันเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นอย่าไปเทใจอย่าไปคาดหวังมาก จนกว่าจะได้เจอในชีวิตจริง